นี่ครับผมแล้วแต่จะหากินครับช่องแหลมทองครับผมแต่เราไม่ได้ถ่ายที่ว่าตอนที่เรา ตกตกตกนะครับแต่เราถ่ายตอนที่นี่เพราะว่ากล้องเรามีปัญหาครับ เลยได้นี่คือ
ฝากเหยื่อด้วยครับ
เซียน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 ตวงแล้วก็อันนี้เซียนในครับผมอันนี้ฝาก
ฝากแนะนำเหยื่อด้วย
ฝากแนะนำเหยื่อครับเหยื่ออะไรครับเหยื่อเหยื่อ
เหยื่อน้ำปาน
เหยื่อน้าปาน
ชิงริ้ว
ชิงหลิวนะครับผมติดต่อได้ที่ไหนนะนี่ตรงนี้เลยไหม
ทางเฟซบุ๊กเลย
ตรง Facebook เออเดี๋ยวเดี๋ยวลงตรงนี้ให้ครับ แล้วก็ฝากช่องอะไรของตัวเองบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
วินัยคนชอบเย่อครับ
เป็นนายคนชอบเยอะใช่ไหมครับติดติดต่อทางเฟซไอ YouTube ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เฟซเฟซบุ๊ก ติดต่อ
วินัยวินัย
วินัยใช่ไหมครับผมอ๋อครับแล้วก็นี่ใช่ไหมผลงาน
งานวันนี้
ผลงานวันนี้ครับผมนี่ครับขอเหยื่อนะครับนี่ครับเหยื่อครับเหยื่อ ตกเหยื่อตกลงปลานะครับ
ลุงปาน
ลงป่านฟิชชิ่งโอเคครับผมนี่ครับ นี่ นี่ผลงานอันนี้กระชังหนึ่งนะครับนี่อีก อีกกระชังหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับนี่แต่ยังไม่เอาขึ้นนะดูดูดูครับดูครับ ก่อนที่เราจะกลับบ้านครับ
กระชังครับ
อ่านี่อีกกระชังหนึ่งครับกระชังนี้มีไอ้นวลจันทร์ตัวหนึ่งครับผมมันมีนวลจันทร์ตัวหนึ่งนะ มันมีนวลจันทร์ตัวหนึ่ง โอ้โห นี่ครับผม <laughs> สวยๆครับสวยๆวันนี้ใสปลาเค็มเลยครับผม วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาหกสี่นะครับผม ต้องถามว่าวันนี้คือว่า ได้ตามเป้าไหมครับ
เกินเป้าครับ
เกินเป้าอ๋อวันนี้เกินเป้าครับ นี่ครับโอ้ยอดแสงครับวันนี้ แล้วก็เรา นี่ครับขอลาไป <laughs> ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ แหลมทองครับแล้ว แต่จะหากินครับ ครับ เป็นบ่อธรรมชาติครับบ่อที่เขาปล่อยเลยครับ ครับผมสวัสดีครับ